สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภัทรศรีตาล อยู่ชั้นม.2/5 เลขที่ 8 วันนี้วันอังคารที่ 27 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 ณ เวลา 1 ทุ่ม 48 นาที ณ บ้านเลขที่ 8 หมู่ 9 ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ชื่อผู้เล่า นางสาวศิริลักษณ์ศรีตาล อายุ 40 ปี การศึกษาจบม.6 อาชีพการค้า วันนี้จะมาเล่าเรื่องประวัติเจ้าพ่อหมื่นด้ง ขอเชิญรับฟังได้ครับ
ประวัติเจ้าหมื่นด้ง เจ้าหมื่นด้งเป็นราชโอรสเจ้าหมื่นด้งล้านสามล้าน ตำแหน่งเจ้าเมืองนครลำปาง พระชนนี เจ้าหมื่นด้งได้ออกศึกขณะตั้งครรภ์ จึงได้เฉลิมพระนามว่าเจ้าหาญแต่ท้อง เมื่อเจริญพระพรรษาแล้วได้เป็นแม่ทัพในอาณาจักรล้านนา เจ้าหาญได้ดำรงตำแหน่งเจ้าหมื่นด้ง เจ้าเมืองนครลำปางในระยะ 9 ปี เจ้าหมื่นด้งได้มาตั้งกองกำลังควบคุมเมืองเชลียง หรือศรีสัชนาลัยหรือเชียงชื่นที่ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย เจ้าหมื่นด้งนครลำปางเป็นผู้รักษาเมืองเชียงชื่น แต่กองบัญชาการอยู่ที่เมืองตาก และพระเจ้าติโลกราชได้โปรดให้เจ้าหมื่นด้งขึ้นข้าราชการ ณ นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เจ้าหมื่นด้งพำนักอยู่ตำบลหานดง ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และได้สถาปนาวัดเวียงดังในพ.ศ. 2012 ระยะนี้พระเจ้าติโลกราชระแวงว่าเจ้าหมื่นด้งคิดกบฏจึงสั่งประหารชีวิตเจ้าหมื่นด้ง เข้าใจว่าวันประหารชีวิตอยู่หลังวันสงกรานต์ไป 7 วัน ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าชาวตำบลบ้านตึกนัดกันนำช้างไปถวายสักการะเจ้าหมื่นด้งทุกวันที่ 19 เมษาของทุกปี มาจนกระทั่งทุกวันนี้
ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ